สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบคนนะครับ และแฟนเพจนะครับ พบกับช่องนพรถไถนะครับ นี่หลังจากนะครับ ได้เกาะโบนะครับ นี่ พอเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง โอ้ ใบพัดก็ได้ วันนี้ก็พามาลงนะครับ MU เรานะครับ 57 นะครับ หางสามพี่น้อง เบิ่ง โอ้ มีแต่ตอครับ เบิ่งครับ เบิ่ง ไร่ละนะครับ 500 นะครับ เบิ่ง อันนี้ก็ได้ <laughs> มุ่นปุ๊บพี่น้อง เว้นใบพัดนะครับ ใบพัดบ่เห็นพี่น้อง เอา เห็นปะ มันก็ โอ้ เย็นอยู่นะครับ เย็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ท่อกะเริ่มแล้ว พี่น้อง เพิ่นอยากเซาหมองแล้วท่อก็ได้ เห็นปะ หม่องกลางนาพี่น้อง นี่ครับ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ลงหางสามวันไหนนะครับ นี่ ตัวยูนะครับ ไปอีกแล้วนะครับ เด้ พี่น้อง ของเพิ่นบ่ดีหรือว่าคนขับบ่เป็นพี่น้อง นี่ เบิ่งดูครับ นี่ 350 นะครับ 200 250 นะครับ ของศูนย์นะครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ ดินก็ได้พี่น้อง ไถเต็กนะครับ ไถเต็ก เบิ่งดินบ่ออกนะครับ ไถเต็กพี่น้อง ฟ้าวนะ ฟ้าว ฟ้าวพี่น้อง เหลือ 1 ไร่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ รอพี่น้อง รอคนอยู่ทางบ้านนะครับ เอามาส่งนะครับ หมดแล้ว หน้างานข่อย เบิ่ง รถกะห่างๆ น้อยๆ คนกะน้อยๆ พี่น้อง เบิ่งทางหน้านะครับ ดินนี่แข็งแฮงพี่น้อง เบิ่ง พอเบิ่งอยู่บ่ ขาดหยังพี่น้อง เบิ่ง พูน พูน พี่น้อง เพียงหัวเข่า โอ้ย ไกล เบิ่ง อันนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้อง โอ้ ยอมพี่น้อง ลงหางสามนะครับ น่าจะได้ไปซื้ออะไรนะครับ <laughs> ตอนแลงนะครับ หรือว่าตอนเช้านะครับ นี่พี่น้อง วันนี้ก็ถ้าเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จงานนี้ก็ 16 ไร่นะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้รถก็ พอเบิ่งบ่พี่น้องนี่ ให้เจ้าเบิ่งดู พอเบิ่งบ่ นี่หางสามนะครับ ย้ำนะครับ หางสามพี่น้อง เบิ่ง โอ้ โอ้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่คัดท้าย คัดท้ายรวมแล้วนะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ก็พอเบิ่งอยู่เนาะ เพราะว่าหยังวะติ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ร่องมันนะครับ ไปอย่างนี้เลยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ก็พอเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ย่องเจ้าของแน่หั้นนะ เบิ่งเนียนบ่พี่น้อง ปานผานหกนะครับ พอจ้างอยู่บ่ ไร่ละ 500 นะครับ ย้ำ ไร่ละ 500 บาทนะครับ ถ้าไม่ถึง 10 ไร่นะครับ 600 นะครับ พี่น้อง ถ้าไม่ถึง 10 ไร่ ไถด้วยคูด้วยนะครับ ไร่ละ 1,000 นะครับ ถ้าไม่ถึงนะครับ มื้อนี้กะ 16 ไร่นะครับ 16 ไร่พี่น้อง 16 ไร่ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 10 ไร่ 5,000 เนาะพี่น้องเนาะ 8,000 พี่น้อง 6 6 5 30 8,000 พี่น้อง 8,000 ตกคณิตแด่พี่น้อง ตกคณิต ตกลมแน่พี่น้อง <laughs> ลมนี่อยากดูนะครับ นี่พี่น้อง เบิ่งเอานะครับ พอเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง เอาส่ำใดนะครับ จะให้ดูคัดท้ายนะครับ ว่าสึกหรอจริงไหมนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งแม่พี่น้อง มีจักยังจักคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คู่ ฝั่งนู้นประมาณห้านะครับ 15 คู่นะครับ ก็ประมาณ 10 รอบ 15 รอบนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ นี่พี่น้อง เว้าแล้วกะปวดหัวนะครับ หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะหาว่าดราม่าอีกนะครับ ทำไมไม่ซื้อมาสำรองนะครับ มันหมดนะครับ ยังไม่ได้ไปนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง คัดท้ายก็ได้ หลวมบ่หลวมก็เบิ่งเอานะครับ โอ้ บ่ติงครับ ยามให้ติงบ่ติงนะครับ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง เป็นฮูเป็นหยังเบิดนะครับ นี่ ยังบ่ได้เอ็ดนะครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยนะครับ บ่ค่อยได้ใส่หางสามนะพี่น้อง สวนมันก็เล็กๆน้อยๆนะครับ บ้านผมพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็มีรถหลายแล้วพี่น้อง มีรถเป็นของตัวเองแล้วหั้นนะ บ้านผมงานไม่เยอะ แต่รถเยอะนะครับ บ้านผมนะครับ ตัดราคาด้วยนะครับ ได้แต่รออะไหล่นะครับ กำลังจะมาพี่น้อง ไกลอยู่นะครับ เป็น 10 กว่ากิโลนะครับ ประมาณ 15 โลนะครับ ไกลอยู่พี่น้องงานนี้ บ่มาก็บ่ได้พี่น้อง ขาประจำนะครับ ต้องได้มาพี่น้อง นี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ